สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถที่ขายดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Hilux Revo นะคะ เป็นเกรดรุ่นตัวเตี้ยค่ะ หรือเรียกว่า Z Edition นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 cc ค่ะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะ วันนี้ลูกค้าที่จะมารับรถนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะคะ 739,000 บาท ถ้าเกิดสีขาวมุกนะคะ ราคาขออภัยไม่ใช่สีขาวมุก ถ้าเป็นสีขาวธรรมดานะคะ ราคาก็จะถูกลงนะคะ 7,000 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสี silver metallic ราคาก็จะเป็นราคา 739,000 บาท เรามาเริ่มดูจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเกรดรุ่นนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของการเน้นไปที่ความลงตัวของกระจังหน้าที่ดำเงานะคะ ตัดกับความเป็นโครเมียมนะคะของโลโก้ toyota นะคะ และโครเมียมด้านนอกของกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่ทำให้ตัวรถเนี่ย มองได้ทั้งมุมว่าสมบุกสมบันแล้วก็สวยแล้วก็ลงตัวนะคะ มีความหรูหราแกมๆอยู่นิดๆนะคะสำหรับเกรดรุ่นเริ่มต้นนะคะ ที่ว่ารุ่น Entry ตัวนี้ 739,000 บาท สีบรอนซ์เงินนี้นะคะ จะเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ เป็นหลอดเล็กนะคะ จะยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีการออกแบบโครมคล้ายๆ โครมไฟโปรเจคเตอร์แต่ต่างกันที่การ ออกแบบไฟภายในของรุ่น Entry นะคะดูด้านล่างนะคะสำหรับตัวช่องของ ไฟตัดหมอกนะคะ เกรดรุ่น Entry เนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมในลักษณะของเป็น ลักษณะของแท้นะคะของ Toyota ก็จะรับประกัน 3 ปีแสนโลจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเริ่มดูจากด้านนี้นะคะ ลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่าเกรดรุ่นนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายนะคะฝ้ายเคยทำรุ่นนี้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่สีบรอนซ์เงินนะคะ เกรดรุ่นนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเริ่มดาวน์ได้ที่ 0% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าที่ครอบครองรถมาแล้ว 2 ปียี่ห้ออะไรก็ได้ ลูกค้าที่อายุงานนะคะ เกิน 2 ปีมีเอกสารการันตีนะคะ สามารถดาวน์ 0% ไม่ต้องมีคนค้ำประกันได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้ามีงบการดาวน์เท่าไหร่ที่ตั้งใจไว้ ก็ส่งมาให้ฝ้ายแจ้งมาให้ฝ้าย เดี๋ยวฝ้ายทำ rate ราคาเสนอให้ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ให้ตอบโจทย์ลูกค้า เพื่อที่ฝ้ายจะได้ดูแลต่อไปนะคะ เกรดรุ่นนี้นะคะ มีกุญแจให้ทั้งหมด 3 ดอกนะคะ จะเป็นกุญแจแบบ jackknife key 2 ดอกนะคะ หรือกุญแจรีโมทแบบซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ไม่ใช้ก็พับไว้นะคะ มีปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดตัวรถนะคะ กดเปิดทีนึงนะคะ จะมีไฟกระพริบที่ตัวรถ 2 ครั้งนะคะ กดปิด 1 ครั้งนะคะ จะมีไฟกระพริบที่ตัวรถ 1 ครั้งนะคะ เพื่อความแน่ใจเพื่อความมั่นใจนะคะ ก็เวลาลงรถล็อกเสร็จก็สามารถเช็คโดยการดึงที่มือเปิดประตูว่าล็อกหรือยังได้เลยนะคะสำหรับเกรดรุ่นนี้มาชมด้านข้างค่ะ ด้านข้างของตัวเกรดรุ่นนี้นะคะ ถึงจะเป็นตัว เริ่มต้นนะคะ ก็ได้ล้อแม็กแล้วจากโรงงานค่ะลูกค้าดูได้ล้อแม็กยางดันลอปแล้วจากโรงงานนะคะเป็นแม็ก5รูนะคะในส่วนของตัวแม็กเนี่ยมาตรฐานโรงงานลูกค้าไม่ได้จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเลยก็ได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะรองรับในเรื่องของน้ำหนักต่างๆนะคะได้เลยรหัสยางนะคะอยู่ที่ 215/65 R16C นะคะเท่ากับว่าหน้ายาง215นะคะแล้วก็ตัวแม็กนะคะเป็นขอบ16ก็ใช้งานได้ลงตัวกับตัวโครงสร้างตัวรถของ Revo ปัจจุบันนะคะตัวเริ่มต้นเนี่ยกระจกหูช้างเป็นแบบดำเงานะคะเป็นแบบดำเงาแต่มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้นะคะที่กระจกหูช้างนะคะ เป็นแบบรมดำนะคะทำให้เข้ากันมากๆเลยนะคะกับตัวกระจกหูช้างที่มีความดำด้านนะคะสวยงามมากๆนะคะลงตัว แล้วความดำด้านนะคะที่ดูสปอร์ตสปอร์ตนะคะดูแข็งแรงแข็งแรงอย่างนี้เนี่ยของกระจกหูช้างเนี่ย ก็เข้ากับมือเปิดประตูที่เป็นดำด้านเช่นเดียวกันนะคะที่เป็นดำด้านเช่นเดียวกันด้านข้างตัวรถเนี่ย มีคำว่า Hilux นะคะอยู่อย่างชัดเจนนะคะก็บ่งบอกว่าเป็นตัว Hilux Revo นะคะก็ตัวนี้นะคะลูกค้าพร้อมมารับพร้อมส่งมอบนะคะ ติดตั้งฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะขออีกหนึ่งเรื่องเรื่องกระจก ด้านข้างกระจกหูช้างนะคะเมื่อกี้ฝ้ายแจ้งไปใช่ไหมคะ กระจกหูช้างของตัวเริ่มต้นตัว Entry 4ประตูตัวเตี้ยหรือ Z Edition เนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะคะแต่พับเนี่ยพับแมนนวลนะคะเราสามารถใช้มือกดพับได้เลยนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากใดๆเพราะโดยปกติแล้วเราก็อาจจะไม่พับก็ได้จะกางไว้ตลอดก็ได้แต่ปรับไฟฟ้าได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยค่ะเติมน้ำมันฝั่งด้านซ้ายหลังเหมือนเดิมนะคะรถ Revo ค่ะลูกค้าเห็นไหมคะว่า ตัวแม็กถึงจะเป็นต้นตำรับของ Toyota เนี่ย ก็ไม่ได้ดูที่จะโบราณนะคะ สวยค่ะลงตัวกับตัวรถแต่ลูกค้าชอบความซิ่งความสปอร์ตนะคะก็ แทบจะถ้า 100% ก็ประมาณสัก 60% ลูกค้าก็จะเปลี่ยนแม็กกันนะคะเพราะเป็นตัวเตี้ยเนาะก็จะเน้นในเรื่องการแต่งซิ่งแต่งสปอร์ตตามยุคปัจจุบันซุ้มล้อก็มีการตีโป่งออกมาจากโครงสร้างตัวรถจากโรงงานแล้วเพื่อรองรับหน้ายางที่กว้างขึ้นนะคะหน้าแม็กที่กว้างขึ้นแม็กที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็สามารถติดต่อสอบถามให้ฝ้ายติดตั้งนะคะพร้อมที่จะเป็นแม็กสปอร์ตสปอร์ตออกจากศูนย์บริการของเราได้เลยนะคะยินดีรับใช้ค่ะลูกค้าต้องการแบบไหนสอบถามได้เลยไปชมด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ Hilux Revo นะคะสำหรับตัวเริ่มต้นตัว Entry นะคะตัวเตี้ยเนี่ย4ประตูก็ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเตี้ยเนี่ยเราขึ้นลงง่ายมากไม่ต้องติดกันชนท้ายก็ไม่มีปัญหาใดๆแต่ถ้าลูกค้าไปติดตั้งในลักษณะเชิงพาณิชย์อาจจะเป็นต่อคอกเหล็กหรือจะเป็นการติดตั้งอะไรที่มันจะต้องยกของขึ้นลงสามารถนะคะที่จะติดตั้งกันชนท้ายได้นะคะลูกค้าสามารถติดตั้งกันชนท้ายเพิ่มเติมได้นะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟหลอดเล็กนะคะแต่โคมไฟเนี่ยก็จะเหมือนตัวยกสูงที่เป็นแบบ LED นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไฟหลอดเล็กแบบด้านหน้านะคะแบบ multi-reflector นะคะมีไฟเบรกดวงที่3ให้เรียบร้อยนะคะมือเปิดฝาท้ายเนี่ยเป็นดำด้านเช่นเดียวกันกับหูช้างของตัวกระจกด้านข้างนะคะแล้วก็มือเปิดเข้าไปที่ตัวรถนะคะก็คือจะเป็นดำด้านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Z Edition หรือคำว่าตัวเตี้ยเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว Z ตัวใหญ่เป็นฟอนต์ใหญ่แล้วก็คำว่า Edition นะคะบ่งบอกว่าเป็นตัวเตี้ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Smart Cab หรือว่า 4 ประตูนะคะ Smart Cab หรือ 4 ประตูคันนี้นี้พร้อมส่งมอบอย่างที่ฝ้ายบอกติดตั้งกระบะ liner เรียบร้อยพร้อมส่งมอบของแท้จาก Toyota รับประกัน 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับตัวรุ่นใหม่นี้นะคะของทาง Toyota Revo นะคะจะมีในเรื่องของตัวลักษณะของสติกเกอร์นะคะคำว่า 60 ปีนะคะ Anniversary หรือว่าครบรอบ 60 ปีของทาง Toyota เรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มชมภายในตัวรถกันค่ะเดี๋ยวฝ้ายพาชมนะคะ รุ่นนี้ขายดีโปรโมชั่นเยอะลูกค้าสอบถามมาได้เลยนะคะ ดูภายในตัวรถนะคะตัวรถเนี่ยกระจกเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะสามารถกดครั้งเดียวแล้ว กระจกเลื่อนลงทันทีนะคะแล้วก็งัดขึ้นครั้งเดียวแล้วก็กระจกก็เลื่อนขึ้นทันทีในฝั่งคนขับได้เลยนะคะมี central lock ปุ่มล็อกกระจกนะคะไม่ให้ใช้งานปุ่มอื่นนะคะแต่ว่าใช้งานได้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะเห็นไหมคะอย่างที่ฝ้ายบอกว่าการปรับกระจกไฟฟ้าเนี่ยสามารถเลื่อนไปทางด้านตัว R เราโยกได้เลยเลื่อนไปทางตัว L แล้วก็โยกได้เลยตามที่เราต้องการเลือกทั้งสองฝั่งนะคะแต่เวลาพับเราพับแบบ manual ค่ะสำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะตัวพวงมาลัยเป็นยูเรเทนนะคะ คลาสสิกมากพวงมาลัยยังไม่ใช่ multifunction นะคะส่วนเรือนไมล์นะคะเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแบบ อนาล็อกนะคะเป็นเข็มนะคะทรงความเป็นลักษณะรูปแบบนิยมนะคะที่ยังคงมีมานานของ Toyota นะคะก็ทำให้ดูมีสไตล์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่จะบอกว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมาดูที่คอนโซลกลางนะคะตัวเริ่มต้นแต่ว่าได้หน้าจอมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับ Hilux Revo ตัว Entry นะคะไม่ว่าจะเป็น Smart Cab หรือ 4 ประตูได้ตัวหน้าจอมาแล้วแล้วหน้าจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะสามารถดึงในส่วนของหน้าจอบางแอปของทาง โทรศัพท์เนี่ยขึ้นไปใช้ในหน้าจอของภายในตัวรถได้ด้วยนะคะ ขยับลงมานิดนึงนะคะจะเป็นแอร์นะคะถ้าเป็นตัว Entry Air จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ เลือกปรับได้นะคะ ไม่ว่าเป็นน้ำยาแอร์ช่องลมแอร์ออกนะคะ หรือแรงลมนะคะค่ะ แต่คอนโซลกลางค่ะ คอนโซลกลางเนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะว่าค่อนข้างที่จะมีความห่างระหว่างกันนะคะ ก็จะมีลักษณะ ตรงจุดกลางสามารถวางของวางอะไรได้นะคะ วางของวางอะไรได้ ในเกรดรุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้าซื้อเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 739,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าได้เกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ แล้วก็มีปุ่มในเรื่องของ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะคะ ปุ่ม Eco Mode เนี่ยให้ลูกค้าขับขี่แบบประหยัดสามารถเลือกใช้งานได้ Power Mode เนี่ยเป็นการขับขี่แบบมันนะคะ เป็นการขับขี่แบบตอบสนองแบบ รวดเร็วนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ตามสถานะนะคะเบาะภายในตัวรถนะคะ จะเป็นเบาะผ้าคุณภาพดีค่ะ เป็นเบาะผ้าคุณภาพดีนะคะ ลูกค้าใช้เบาะผ้าจากโรงงานเนี่ย หนึ่งไม่ต้องมองนะไม่ต้องคิดเลยค่ะว่า จะร้อนเวลาจอดรถกลางแดดเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเบาะผ้าเนี่ยจะเย็นไวมากนะคะ จะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็การออกแบบตัวเบาะเนี่ยในส่วนของคู่หน้านะคะ ก็จะมีการโอบกระชับมากขึ้นนะคะ เวลานั่งทางไกลขับทางไกลเนี่ยทำให้มีความเหนื่อยเมื่อยล้า ได้ลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเบาะที่เราพิงไปเนี่ยโอบกระชับนะคะทำให้ขับทางไกลทนต่อการขับขี่ในระยะทางไกลได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปชมช่องโดยสารด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังขออภัยค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังฝ้ายจะบอกว่ากว้างมากนะคะ กว้างมากนะคะ ลองชมก่อนนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมาก ลักษณะเบาะเป็นเบาะผ้าคุณภาพดีเหมือนกันค่ะ มีพนักพิงแขวนตรงกลางแต่ฝ้ายพับขึ้นไว้นะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยของทางตัว Hilux Revo 4ประตูเนี่ยเป็นเบาะผ้าลักษณะการนั่งสบายๆ ไม่หลังตรงมากนะคะ ก็จะมีเอนนิดๆนะคะ รองรับการวางของคาร์ซีทนะคะของ เบาะของเด็กทารกได้อย่างปลอดภัยนะคะ สามารถรองรับได้นะคะ แล้วตัวเบาะเดี๋ยวฝ้ายจะขออนุญาตพับตัวเบาะขึ้นให้ดูนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยมีการขนของก็สามารถพับเบาะขึ้นดังนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แขวนไว้ที่ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะมีพื้นที่ในการขนของเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกพับหรือไม่เลือกพับก็ได้ เพราะสามารถเลือกได้เป็นฝั่งๆไป เพราะสามารถเลือกได้เป็นฝั่งๆไปนะคะ ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าพับปุ๊บจะต้องพับพร้อมกันทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องมือของการใช้งานก็จะอยู่ด้านล่างเบาะนะคะ ก็สามารถเลือกพับได้ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูในส่วนของการวางแขนก็จะมีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีจุดของการวางแก้วนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยได้ทั้งตรงแผงประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงกลางนะคะ ที่สามารถวางแก้วนะคะ แล้วก็วางขวดน้ำได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายจะบอกว่ารุ่นนี้เคยทำไปแล้วนะคะ ในการทำคลิปแต่ว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยฝ้ายยังไม่เคยทำนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยนะคะ ในส่วนของรุ่น Hilux Revo 4 ประตูนะคะ ที่เป็นตัวเตี้ยนะคะ หรือเรียกว่า Z Edition เครื่องยนต์ 2004 นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะคะฝ้ายจะบอกว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานลูกค้าค่ะว่าต้องการที่จะขับขี่ในลักษณะแบบไหนนะคะ ลูกค้าต้องการขับขี่แบบออโต้สบายๆขับขี่ง่ายๆ ผู้หญิงก็ขับง่าย ก็สามารถเลือกได้ 6 สปีด เกียร์ธรรมดาก็จะมี 6 เกียร์เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่แต่รับรองว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้น และช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็เงียบมากในเรื่องของเสียงที่จะเข้าไปในตัวรถนะคะ สรุปอีกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยค่ะ ลูกค้าอายุงาน 2 ปีนะคะ ลูกค้าเป็นพนักงานประจำลูกค้าที่เป็น ที่เคยครอบครองรถมาแล้ว 2 ปียี่ห้ออะไรก็ได้ ลูกค้าเก่า toyota นะคะ แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปไม่เข้าเงื่อนไขอะไรที่ฝ้ายแจ้งนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เข้ามาคุยกัน เดี๋ยวฝ้ายจะดูเงื่อนไขการออกรถที่ดีที่สุดให้ มีโปรเยอะแยะ 9,999 19,999 จนถึง 29,999 ต่างกันที่เรทผ่อน ลูกค้าสนใจแบบไหนยังไงก็สอบถามได้ เรื่องล้ออยากเปลี่ยนอยากอะไรเข้ามาคุยกันนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะจัดการจัดสรรให้สำหรับคลิปนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้ฝ้ายก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือมีการพูดไวจนเกินไปนะคะฝ้ายก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ Revo Toyota Revo 4 ประตูตัวเตี้ยหรือ Z Edition นะคะ เกรดรุ่น Entry เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ มาเจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ